สมเด็จพระกนิษฐากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระองค์ท่าน ทรงห่วงประสบนิกรชาวไทย พระองค์จึงพระราชทานเมล็ดพันธุ์พืช และ พระราชดำริ งานต่างๆมากมาย เพื่อให้ประชาชนนั้น ได้มีอาหาร เพียงพอต่อการบริโภค และอยู่บนความพอเพียงได้อย่างยั่งยืน โรงเรียนบ้านแม่เมย ตำบลทาขุมเงิน อำเภอแม่ทา จังหวัดลำพูน เป็นโรงเรียนหนึ่งที่ คณะครู นักเรียนผู้ปกครอง ได้ร่วมกัน ดำเนินงานเศรษฐกิจพอเพียง พร้อมกับเล็งเห็นความสำคัญของอาหารเพื่อความมั่นคง จึงมีการปลูกพืช ต่างๆมากมาย อาทิเช่น ได้รับเมล็ดพันธุ์พืชพระราชทาน จากกรมสมเด็จพระเทพ ได้หว่าน และทำกิจกรรมต่างๆ ครบทุกระดับชั้นเรียน มีทั้งการปลูกพืช ที่ กินได้ในพืชผักสวนครัว เช่นผักกาด ถั่วฝักยาว รวมถึง มะเขือเทศ แล้วก็ พันธุ์มะเขือยาวต่างๆ ผักบุ้ง ผักคะน้า เพื่อใช้ประกอบอาหารในโรงเรียน เป็นโครงการหนึ่งที่ดีมาก ที่ประหยัด ในเรื่องของ การใช้จ่าย แล้วก็ยังได้ทาง ประโยชน์ทางโภชนาการ ของโรงเรียน นักเรียน ได้บริโภค พืชที่ปราศจาก สารพิษ ปรุงอาหารในโรงเรียนอย่างมากมาย